เย้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปพิเศษค่ะ เป็นคลิปเกี่ยวกับข่าวลืองานต่างๆนะคะ ของน้องแพทริกแล้วก็น้องแดเนียลนะคะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะ คือเช้าวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม ซึ่งพวกเราก็จะตื่นเต้นกันมากค่ะ เพราะว่าเงาปริศนาของแบรนด์น้ำหอมแบรนด์หนึ่งจากปารีสแน่นะคะ ซึ่งเหมือนน้องแพทริกมากๆเลย ซึ่งคิดว่าใช่ และขอให้ใช่ โอเคค่ะ ก็มันก็จะมีตัวข่าวลือนะคะ ออกมาเกี่ยวกับงานของน้องแล้วก็ของวงด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละวันนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ อันนี้เป็นประกาศอย่างเป็นทางการและไม่ใช่ข่าวลือเนาะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ที่น้องแดเนียลจะไปไลฟ์นะคะ ก็ติดตามได้เลย ส่วนวันที่ 17 เป็นวันสำคัญของน้องแดเนียลนั่นเอง เป็นวันเกิดครบรอบ 19 ปีนะคะ มีข่าวว่าน้องจะบินจากเซี่ยงไฮ้มาปักกิ่งเนาะ แล้วก็จะมีไลฟ์วันเกิดด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็อวยพรล่วงหน้าขอให้น้องแดเนียลมีความสุขมากๆๆๆๆนะ ทุกคนไม่ต้องคาดหวังนะว่าจะมีคอนเทนต์อะไรหรือจะมีใครบ้างในไลฟ์ แค่ได้เห็นน้องมีความสุขในวันพิเศษก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ ส่วนวันอังคารเนาะก็จะเป็นข่าวว่าน้องทั้งวงนะคะ ไปถ่ายรายการ Youth and Melody นะ ซึ่งเป็นรายการที่ครอบครัวช่วงได้ไปออกกันหมดแล้วนะคะ ส่วนในวันศุกร์ที่ 21 นะ มีข่าวลือว่าน้องเนี่ยจะไปเป็น guest นะคะ ในงานนี้ด้วย เป็นงาน Carnival อะไรสักอย่างนะ ที่ตัว Sport Center ตรงนี้นะคะ ซึ่งข่าวมาว่ามีงานแสดงของน้องด้วย แล้วก็เดือนหน้านู้นเลยนะคะ WeiboMovieNight ปี 2021 นะ วันที่ 12 มิถุนายนนะคะ ได้ข่าวว่าไปกันทั้งวงเลยไปเป็นแขกรับเชิญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นอกจากนี้นะคะก็มีข่าวการเข้าร่วมโครงการนะคะ เกี่ยวกับการดูแลแล้วก็ให้ความสำคัญเด็กที่ถูกทอดทิ้งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นโครงการของรัฐบาลจีน เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ INTO1 ทั้งวงน่าจะมีแบรนด์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เครื่องดื่มพวกนี้เนาะ อย่างน้องแพทริกก็ข่าวแว่วๆมาเป็นน้ำหอมนั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะทำด้วยความปลื้มปริ่มยินดีนะคะ ก็ไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้มีข่าวอัปเดตอะไรเยอะๆ เดี๋ยวเรารวบรวมมาทำเป็นคลิปให้ดูกันละกันนะคะ บ๊ายบาย